อ่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าอยู่บนโต๊ะนี้มีอะไร มีน้ำสีอะไรคะ
น้ำสีขาว
น้ำสี
น้ำสีขาว
เหมือนกันไหมคะสองแก้วนี้ เหมือนกันมีหลอดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นักเรียนเห็นอะไรอยู่ในขวดนี้ไหมคะ
ค่ะ
เป็นสีอะไรคะ
สีเหลือง
นักเรียนอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร ค่ะหายไปไหนคะ
อยากรู้
อยากรู้ค่ะ มันคือน้ำยาล้างจาน วันนี้เราจะมาทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์น้อยกับกิจกรรมสนุกกับฟองสบู่
ฟองสบู่เหรอครับ
ฟองสบู่ค่ะใช่
ฟองสบู่น่ารักมากเลย
เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะต้องสังเกตว่า ฟองสบู่มันมีลักษณะอย่างไร มันมีสีอะไร แล้วมันเกิดฟองสบู่ได้อย่างไรนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาสาธิตพร้อมๆกันนั่งตัวตรงหลัง
ไปกันเลย
ไปกันเลย นักเรียนดูฝั่งน้องมะนาวนะคะมะนาวยกมืออันนี้คือน้ำเปล่านะคะฝั่งของน้องแอนน้องแอนยกมือค่ะ น้องแอนเป็นน้ำผสมกับน้ำยาล้างจานนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มการทดลองดูสังเกตนะคะให้เด็กๆสังเกตว่าระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานมันจะมีฟองแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
ฟองแตกเป็นรูปหัวใจเลย
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่ามันจะเป็นยังไง
แตกเป็น
เป่าเป่าเป่า แตกต่างระหว่างสองแก้วนี้แก้วที่มีน้ำเปล่ามีฟองไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีฟองแล้วแก้วที่ผสมน้ำยาล้างจานมีฟองไหมคะ ทำไมมันถึงมีฟองล่ะคะน้ำยาล้างจานอ่ะ
มันมีฟองคนแล้วก็มีฟอง
เพราะอะไร
เป็นน้ำยาล้างจาน
อ๋อ ว้าว เราทดลองกิจกรรม สนุกกับฟองสบู่ไปแล้ว เด็กๆเห็นอะไรอยู่ในแก้วน้ำเปล่ามีฟองขึ้นไหมคะ
มีค่ะ
มีแต่ว่าฟองมันเป็นยังไง
ฟองมันก็แตก
ฟองมันก็แตกเป่ามาฟองมันก็แตกใช่ไหมคะ
แตกเป็นรูปหัวใจ
โอ้แล้วแก้วที่มีน้ำยาล้างจานผสมฟองมันเป็นยังไงคะ
ไม่มี
ฟองมันก็เยอะใช่ไหม
คนเยอะมันก็เป็นฟอง
อ๋อคนเยอะๆก็เป็นฟองแล้วฟองมันอยู่ได้นานกว่าไหมคะ ได้นานกว่าเพราะว่ามันมีน้ำยาอะไรอยู่ในนี้ มันมีน้ำยาล้างจานผสมอยู่มันทำให้เกิดแรงตึงผิว พอเราเป่าฟองเข้าไปเป่าลมเข้าไปมันก็เกิดเป็นฟองขึ้นมาแล้วก็อยู่ในอากาศได้นาน สนุกไหมคะ ปรบมือ